พบกับผมสบายสบายสไตล์นี้โหน่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงแยกโรงพยาบาลเทพปัญญาจากถนน เชียงใหม่จะมุ่งตรงสู่พร้าวครับเราจะพาท่านไป survey เส้นทางและสนาม ไร่เยาวเรศ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงปากทางเข้าไร่เยาวเรศนะครับ ปากทางเข้าจะมีร้านค้าวัสดุนะครับ แล้วก็หลักกิโลที่ 41 จะมีป้ายบอกทางพร้าว 53 กิโล นี่ชัดเจนครับมาง่ายครับ ทางสะดวกทางตรงตลอดเวลานะครับ ไร่เยาวเรศเข้าไปอีกประมาณ 2 กิโลเมตร 2 กิโลเมตรนะครับ ชัดเจนนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นร้านค้าวัสดุรับรองมาไม่หลงทางแน่นอน อ้าวแล้วทำไมอ่ะ อันนี้คือใคร
คนขับรถครับคนขับรถ
อ๋อเหรอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาดิคุณป้ายมันก็เห็นอยู่
โอเคครับผม
โอ้โห ไปวัดแว่นใหม่มา
ผมใส่แว่นมา2 อันแล้วฮะ
อ๋อเหรอ
ดูเลยฮะบรรยากาศ
บรรยากาศแบบ ผมน่ามาถ่ายรูปนะครับ แบบอากาศบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ขับมาสบายๆเลย รถก็ไม่ค่อยมีสวน
สไตล์นิ้งโหน่งใช่ไหมครับ
ครับวันนี้สบายสไตล์นิ่งหนงจริงแน่
ไปต่อครับไปไหนต่อครับ
เลี้ยวซ้ายนะครับ จะเห็นป้ายเด่นชัด ระยะทางเหลืออีกแค่800 เมตร
โอ้อีซูศาลาเชียงใหม่ด้วยครับ
โอ้โห ดูป้ายดูป้ายโอ้โหที่เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการต้องอีซูซุ
นี่ อันนี้คือเป็น
ศาลาเชียงใหม่
prop เปล่าฮะ
ไม่รู้นะ
เป็น prop มาให้เราเห็นด้วยป่ะ
ผมจำใครไม่รู้มาเนี่ย
โอ้โห
นี่นะครับก็จะโค้งผ่านวัดเหล่ากองนะครับ
เอาละครับถึงแล้วครับ
เลี้ยวขวาเจอป้ายแล้วไร่เยาวเรศนะครับ นี่คือสนามหนึ่ง นะฮะเราจะมี2สนามนะครับนี่คือสนามหนึ่งและ ทางด้านขวามือผมจะเป็นสนามสอง ตามมาอันนี้คือสนามหนึ่ง ดูพื้นดูพื้นดูพื้น สวยงามหญ้าเขียว นี่สนามสอง เดี๋ยวขอถ่ายหน้าป้ายนี่หน่อยเถอะเห็นทุกคนที่มาแข่งหรือว่ามาใช้สนามเนี่ยเขาจะถ่ายตรงนี้เยอะเลย ร้านนี้คือเป็นเยาวเรศ Academy นะครับสำหรับเด็ก อันเนี้ย ที่ตั้งของสปอร์ตคลับนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอย่างแรกที่ขายไม่ได้ก็คือร้านอาหารสำหรับนั่งดื่มนะครับแล้วก็นั่งทานอาหารนั่นแล้วก็มีห้องประชุมนะครับมีพร้อมนะครับห้องพยาบาลไม่รู้ว่าเขาล็อกอยู่เปล่า นี่ห้องพยาบาลมีพร้อมนะครับ ห้องกรรมการ referee นะครับเปิดให้ดูหน่อย ห้องของนักเตะในช่วงที่ รอลงสนามถ้าจำไม่ผิด หรือเป็นห้องนอน อ๋อเป็นห้องนอน ตามมามีกี่ชั้น สองก็เหนื่อยแล้วนะจ๊ะ โอ้ยมีห้องนอนด้วยอ่ะ นี่ สบายเลย นอนดูบอลเลยเนี่ยใช่ไหมหนู ชัดเป๊ะเลยอ่ะ มาด้านนี้ ในพื้นที่ร้านอาหารนะครับสวัสดีครับผม Academy ใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างอยู่ที่นี่สบายไหม
สบายครับ
แล้วฝึกซ้อมหรือเปล่าวันนี้หรือว่าหยุด
ฝึกครับ
ฝึกกี่โมงครับ
ประมาณ3-4 โมงนี่ครับ
3-4 โมงอ๋อทุกวันเลยเปล่า
ครับ
และ
แค่เสาร์อาทิตย์ครับ
แค่เสาร์อาทิตย์แล้วมีการส่งแข่งอะไรบ้างเปล่าครับ
ยังครับ
อ๋อยังครับกำลังเริ่มฝึกกัน
ครับ
อ๋อ นี่คือการพัฒนาของเยาวชนที่ ผมว่าทางวงการฟุตบอลของไทยอ่ะน่าทำเป็นที่สุด โอเคหวังว่าคงจะมีความอยากกันแบบกระสันอ่ะบอกง่ายๆว่ากระสันอ่ะนะต้องกระสันอยากเตะอ่ะ ขนาด ผมเองผมยังอยากเตะเลยสนามแบบนี้ โอ้ยอยากเตะนั่นด้วย ทำอะไรของมันเนี่ยวัดอะไร
วันนี้ผมมา จะทางตีเส้นสนามครับ
อ๋อเหรอ
นอกเหนือจากเป็นคนขับรถก็ยังเป็นคนตีเส้นด้วย
ไม่ใช่ผมนึกว่าคุณอยากวัด
ผมอยากวัดกับคุณนะฮะ
วัดกับผมก็ได้ไม่เอาดีกว่าร้อนคุณวัดคนเดียวเหอะ